ผมรักพี่แหม่ม
นี่รายการอะไรรายการอะไร
รายการสุริวิภา
อ่าไว้มาอีกนะครับ
ให้มาอีกนะครับ
อ่า อยากขึ้นเครื่องบินอีกไหม
อยาก
ฮะ
อยาก
อยากไปไหน
อยากอืม
ขึ้นเครื่องบิน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อยากไปไหนที่ตื่นเต้นน่ะที่ตื่นเต้น อยากไปไหน วันนั้นเขาพาไปไหนวันนั้นเขาพาไปไหน
ไปภูเก็ต
ไปภูเก็ตแล้วแล้วขึ้นอะไรไป
เครื่องบินแอร์เอเชีย
แอร์เอเชียขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชียตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อยากอีกไหม
อยาก
อยากอีกอ่ะบอกพี่เขา พาผมไปอีกนะครับ
พาผมไปอีกนะครับ
อ่าผมรักรายการนี้มากเลยอ่ะ
ผมรักรายการนี้มากเลย
อ่าไปกับเครื่องอะไร
ไปไปกับเครื่องแอร์เอเชีย
นี่เอา bye bye หน่อย bye bye อืม